หนึ่งสองสาม เฮ้ย กัมมี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเมกะทอยนะคะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่พี่นุ้ยพาทีมงานของช่องเมกะทอยมาด้วยนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีใครกันบ้างค่ะ คนแรกเลยคนนี้
สวัสดีค่ะ พี่ฝนนะคะ
อีกคนนึงค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อแอค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ เป็นตากล้องของเราค่ะ ชื่อพี่บาสนั่นเองค่ะ วันนี้เห็นมีมาหลายคนนะคะ พี่นุ้ยเนี่ยก็จะชวนทุกคนนะคะ มาเล่น challenge กันอ่าเป็น challenge อาหารจริง VS กัมมี่ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะว่าใครจะได้อาหารจริง ใครจะได้กัมมี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเล่นนะคะ เรามีทีมงานถึง สี่ คนนะคะ รวมพี่นุ้ยด้วยนะก็คือ สี่ คนนะคะ เราก็จะมาจับฉลากกันก่อนนะ ว่าใครจะได้เล่นกับใครที่รอดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นฉลากนะคะ มีทั้งหมด สี่ อันนะ ก็คือจะมีเขียนว่ารอดกับโดนอ่าเราก็จะมาจับฉลากดูกันว่าใครที่ได้เล่นนะคะ คนที่จับได้โดนก็คือจะได้เล่น กับคนที่รอดก็คือไม่ได้เล่นนะคะ ก็จะมีอยู่สองคนที่ได้เล่นนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจับทีละคนกันเลยนะ ทั้งหมด สี่ คนนะคะ ว่าใครจะโดนหรือใครจะรอดนะ คนแรกค่ะ พี่อ้อแอก่อนเลยนะ อ่าต่อไปพี่นุ้ยนะ เดี๋ยว <laughs> พี่ฝนค่ะ สุดท้ายพี่บาสค่ะ โอเค อ่า ให้ให้พี่อ้อแอก่อนคนแรกเลยนะ พี่อ้อแอเปิดเลยค่ะ เฮ้ย
เย้ รอด รอดค่ะ
ต่อมาตามพี่นุ้ยนะ พี่นุ้ยขอดูก่อนได้ไหม หรือว่าอ่าโอเคโอเค ให้ทุกคนช่วยกันลุ้นนะ
เงา
เห็นเงาแล้วอ่ะลางร้ายมาแล้วอ่ะ โดนค่ะ
มา
คนต่อไปค่ะ
หาพี่ฝน
พี่ฝน พี่ฝนลุ้น พี่ฝน
รอดเด็ก
โอ้โห
<laughs> รอด
อะไรเนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พี่บาสไม่รอดแน่เลยพี่บาส พี่บาสเหมือนจะรู้
รู้แล้ว
โอเคค่ะ จับฉลากกันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่โดนนะก็คือพี่นุ้ยนะ กับพี่บาสนะคะ สองคนนี้รอดเฉยเลยนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะ โอเคเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ไม่เห็นหรอก <laughs> ไม่เห็นจริงๆ <laughs> เปิดตาได้ยัง ว้าว เอาแล้วนะ เปิดแล้วนะ หนึ่งสองสาม เอ้ย เอ้ย น่ารักอ่ะ ได้ทั้งสองอันแน่ อันนี้พี่บาสได้ของจริงนะคะ ได้อาหารจริงนะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ของพี่นุ้ย ของพี่นุ้ยได้กัมมี่เอ้ยแต่กัมมี่น่ารักมากเลยอ่ะ กินแล้วนะ กินเลยนะโอ้ยถือฟันอ่ะ อือหือ อือหือ เอาไม่ออก
เป็นไง อร่อยไหมพี่บัส
อืม
กินได้หมด
กินได้หมด
ไม่ต้องกินหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่
เอาจริงอ่ะ
โอ้ย
ต้องกินหมดจริงอ่ะ อือหือ มันเหนียวมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะว่ามันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์จริงไหม อันนี้มันคือตัวขนมปังใช่ไหมคะ ตัวขนมปัง อันนี้เป็นอู้มันเหมือนจริงนะ นี่มันเป็นใบไม้ เอ้ยไม่ใช่ มันเป็นผักค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้อะไร
ชีส
อืม ชีสค่ะ
ข้าวเหนียว
อันนี้เป็นมะเขือเทศ
เนื้อ
อืม
เนื้อเนื้อน่าจะเป็น
อ้าวเนื้อเหรอ <laughs> สีมันแดงเหมือนมะเขือเทศเลยนะ มันก็เป็นตัวขนมปัง แล้วดูว่ามันเหนียวมาก ดูสิ แล้วมันก็แบบ มันไม่ได้หวานอย่างเดียวนะแต่มันเปรี้ยวด้วย พี่ม้าจะหมดแล้วอ่ะ <laughs> เป็นความรู้สึกที่กินง่ายกว่าอีกอ่ะ นี่มันเหนียว หมดแล้วคะ
หมดแล้วครับ
พี่บ้านหมดแล้วค่ะ นี่ยังไม่หมดเลย โอเคค่ะ เราก็เสร็จกันไปแล้วนะคะหนึ่งอย่างนะ กินกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พี่บาสก็ได้ของจริงนะ พี่นุ้ยได้เป็นกัมมี่แทนนะคะ เราจะมาดูอาหารเซตที่สองกันนะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ปิดตาก่อนนะ เพราะว่าลุ้นเหมือนกัน <laughs> พี่บาสปิดตาด้วยนะพี่บาส พี่นุ้ยอิ่มตั้งแต่ชิ้นแรกแล้วอะ <laughs> เปิดได้ยัง อ่า เป็นอะไรเอ่ย เราเปิดพร้อมกันนะพี่บาส หนึ่ง สอง สาม สปาเกตตี้ พี่นุ้ยได้ของจริงค่ะ ส่วนพี่บาสได้ พี่รู้สึกว่าพี่นุ้ยอยากจะได้อันนี้อ่ะ เพราะพี่นุ้ยอิ่มแล้ว <laughs> อันนี้เป็นรสอะไรคะ มีหอยด้วยค่ะ เป็นสปาเกตตี้
ลอยหน้า
เริ่มกินแล้วนะคะ
หมดเลยค่ะเป็นไงพี่นุ้ย เป็นไงพี่บัส
อืม
บารสชาติเป็นไงบ้างครับ
เปรี้ยวมากครับ
จริงดิ
<chuckles>
ของพี่นุ้ยก็
อืม
อื ก็เป็นสปาเกตตี้อะค่ะ <laughs> สปาเกตตี้แล้วก็มีหอยผัดเผ็ดหรือเปล่าน่าจะเป็นแบบผัดเผ็ดหอยลายอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามาเป็นรูปแบบสปาเกตตี้นะ นี่เส้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เส้นจะขาดนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เราก็กินอาหารไปสองเซตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเซตที่สามกันนะ ว่าใครจะได้ของจริง ใครจะได้กัมมี่อีกนะคะ พี่บาสเป็นไงบ้างคะ
อิ่มครับ
พี่นุ้ยก็เริ่มอิ่มเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ ว่าเซตที่สามจะเป็นอะไรค่ะ
เลย
เออ ปิดตา
แล้วแต่
ปิดตา โอเคค่ะ อาหารเซตที่สามมาแล้วนะ เรามาเปิดดูกันว่าเราจะได้อะไร หนึ่ง สอง สาม เอ้ย กัมมี่ ของพี่บาสได้น้ำโค้กค่ะ ได้น้ำโค้กจริงๆเลยนะ ของพี่นุ้ยได้เป็นกัมมี่ กัมมี่อะไร กัมมี่น้ำโค้กนี่ อืม กลิ่นเป็นโคคาโคล่าเลยค่ะ อ่ะ เรามาชิมกันเลยนะ รสชาติก็ เป็นกลิ่นแบบโคคาโคล่าค่ะ แล้วมีความยืดหยุ่นด้วยนะ เหมือนไหม เหมือนเหมือนโค้กของจริงไหม เอ้ยโค้กของจริงค่ะ เป็นไงคะพี่บัสซ่าไหม
แต่ไม่เย็น
ซ่าครับ
ถึงแม้มันจะไม่ค่อยเย็นแต่มันยังซ่าอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
มันหวานอย่างเดียวอะเพราะว่ามันมีน้ำตาลด้วยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นของโคคาโคล่าอยู่นะ แต่ว่าไม่มีความซ่าอะไรนะคะ กินมากไม่ดีนะคะเด็กๆทำให้ฟันผุนะคะ ต่อไปอาหารเซตที่สี่ค่ะ มาเลย มาลุ้นกันนะว่าใครจะได้อาหารจริง ใครจะได้กัมมี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย พิซซ่า พี่นุ้ยได้อาหารจริงนะ พี่บาสได้กัมมี่นะคะ อุ้ยของพี่บาสเหมือนของจริงเลย เหมือนพิซซ่าจริงเลยนะ โอเค เราจะมาลองชิมกันนะว่าอาหารจริงกับกัมมี่รสชาติจะเป็นยังไงนะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่พิซซ่าของจริงนะคะ อืม
เหนียวหนุบ <chuckles>
รสชาติเป็นไงคะพี่บัส
หวานครับ แล้วก็เหนียวด้วย
มีกลิ่น มีกลิ่นพิซซ่าอะไรไหมคะ
เหมือนกินขนมทั่วไปอะครับ
เหมือน ขนมปังราดซอสเฉยๆอะ แต่ว่าหน้าตามันเหมือนพิซซ่านะ
แต่หน้ามันแน่นนะ
อืม อืม ก็จะมีเป็นแฮมค่ะ เป็นแฮมแล้วก็อันนี้อะไรเอ่อสับปะรดค่ะ แล้วก็ราดซอสนะ อาหารเซตที่ห้าค่ะ เซตสุดท้ายแล้วนะ <laughs> พี่นุ้ยก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าเป็นอะไร อันนี้ทีมงานจัดมานะ พี่นุ้ยไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะ เปิดตาได้ยัง
เปิดเลยเสร็จแล้วค่ะ
เปิดพร้อมกันนะพี่บาส
ครับ
หนึ่งสองสาม <laughs> เฮ้ย ผลไม้เหรอ ส้ม อืม หอม หอมเหมือนส้มเลยค่ะ อืม เหนียว แต่ว่า กลิ่นค่อนข้างแบบชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นกลิ่นส้มหอม เป็นไงคะพี่รัฐ
หวานครับ
หวานเหรอ
ครับ
โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ challenge นี้นะ อาหารจริง VS กัมมี่นะคะ ก็อาหารห้าเซตเลยนะคะ กินกันไปแบบอิ่มท้องมากๆเลยนะ ใครได้กัมมี่ก็อร่อยไปเลยใช่ไหมคะ ใครได้อาหารจริงก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามช่อง เมกะทอย กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพี่นุ้ยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันเยอะๆนะคะ ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Mega Toy กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย